สวัสดีค่ะ กลับมาเจออีกแล้วนะคะ หลังจากที่หายไปหลายเดือนเลยเนาะนะคะอุก็จะมาสอนทำคลิปวิดีโอนะคะ ที่หน้าเราเป็นการ์ตูนนะเหมือนเดิม แต่ว่าทุกครั้งที่ทำเนี่ยจะเป็นหน้าการ์ตูนที่เป็นรูปเรา คราวนี้จะออกการ์ตูนแบ๊วๆนิดนึงนะคะ อุพาเขามาด้วย เขาชื่อน้องพิงค์ไปทำความรู้จักกับเขาดีกว่านะคะ ฮัลโหลพิงค์เองนะคะ วันนี้เรามาทำแบบว่าแบ๊วๆแบบนี้ดีกว่านะคะ อยากเดิมๆทำมาเบื่อแล้วลองมาแบบแบ๊วๆแบบนี้มากนะคะ ไม่รอช้า ไปดูดีกว่าค่ะ
ค่ะนะคะ
ชอบไหมคะ พิงพิงบิงบิงแบบนี้
ไปดูนะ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 
วันนี้จะเป็นแบ๊วๆแบบนี้เลยค่ะ ไม่รอช้าดีกว่านะคะว่าเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ไปดูสิคะไปดู อ่ะเสร็จแล้วเราก็ต้องไปดาวน์โหลดแอปซะก่อนนะคะ ไปที่ App Store ว่าใน Android ก็น่าจะมีนะคะ ลองเข้าไปที่ Play Store น่าจะมีนะคะ Search S N O W Snow นะคะ Snow ตัวแรกเลย คลิกเข้าไปนะคะ ตัวนี้นะคะ โหลดตัวนี้มาเลยนะคะ แต่อ้วนโหลดแล้ว ขออนุญาตออกจากหน้าจอนี้ไปเลยนะคะ แล้วเราก็คลิกที่แอป Snow นะคะ มันจะขึ้นหน้าจอมา เอา start ไปเลยนะคะ start อ้าว อันนี้แสดงว่าอูทำแอปอื่นค้างไว้ หมายถึงเอฟเฟกต์อื่นค้างไว้อยู่นะคะ คราวนี้เราจะมาเลือกเอฟเฟกต์กันนะคะ เข้าไปที่เอฟเฟกต์มันจะเป็นน้องน้องผมสีชมพูเมื่อกี้น้องพิงค์นะคะ จะเป็นน้องพิงค์ น้องพิงค์จะอยู่ในเอ่อเมนู เดี๋ยวนะคะ อุขออนุญาตเลื่อน เมนูนี่นะคะเอลิโมจิไปหาเลยน้องพิงค์จะหัวสีชมพูได้แล้วนะคะ คือมันที่มันเป็น background อย่างเงี้ย เพราะว่าอูเลือก background ค้างเอาไว้นะคะ ลอง tab กลับมามันจะมี background ให้เราเลือก อันนี้คือตัวจริง แต่ว่าในเนี้ยอูจะทำให้ใช้แค่หัวนะคะ ตัวอูจะไม่เอา เพราะฉะนั้นเราก็เลือก background เอาอะไร อูเอาสีชมพูแล้วกัน เพราะเดี๋ยวเราต้องไป remove background อยู่ดีนะคะ หลังจากนั้นเราให้เลือกเป็นวิดีโอนะคะ เลือกเป็นวิดีโอเสร็จแล้วนะคะ เราก็เลือกเลือกเป็นสีชมพูนะ เมื่อกี้บอกเลือกเป็นสีชมพู มันจะขึ้นโฆษณาอะไรขึ้นมาก็แล้วแต่นะคะ ไม่ต้องไปสนใจมัน คลิกตรงที่อัดวิดีโอ มันก็จะอัดของเราไปเรื่อยๆ เรื่อยๆนะคะ ตามที่เราอยากจะอัด หลังจากที่เราอัดเสร็จแล้วก็ให้คลิกตรงปุ่มนี้แหละ ตรงกลางนี่แหละ คลิกหยุดนะคะ ทีนี้มันจะมีลูกศรสีฟ้าชี้อยู่ เห็นไหมคะ ให้เราคลิกตรงลูกศรสีฟ้าตรงที่อัดวิดีโอ มันก็จะอัดของเราไปเรื่อยๆ เรื่อยๆนะคะ ตามที่เราอยากจะอัด หลังจากที่เราอัดเสร็จแล้วก็ให้คลิกตรงปุ่มนี้แหละ ตรงกลาง คลิกออกก่อนนะคะ เมื่อกี้ว่าเขาพูดเดี๋ยวมันจะทับเสียงกัน เมื่อกี้เห็นใช่ไหมคะที่มีปุ่มสีฟ้า หลังจากที่เลือกปุ่มสีฟ้าแล้วมันจะให้เราดู นะคะว่าเราเอาอย่างนี้ไหม ถ้าเราไม่เอาอย่างนี้เราแก้ไขมันมีปุ่ม edit อยู่นะคะ มันจะมีปุ่ม edit อยู่ ถ้าเราเลือกไม่แก้ไขและก็เลือกปุ่ม save ตรงกลางเมื่อกี้มันจะเป็นลูกศรทิ่มลงตรงนั้นแหละนะคะ เสร็จแล้วคราวนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวอุจะพาไป remove background แล้วเราจะไปอัด แล้วก็ตัดต่อใน KineMaster นะคะ ขออนุญาตออกจากหน้าจอนี้ไปนะคะ อ่านะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราเข้ามาสู่หน้าจอ KineMaster แล้วนะคะ อูก็จะมาแชร์วิธีการตัดต่อนะคะ ที่เราไป remove background เรียบร้อยแล้วนะคะเอ่อใครหลายคนบอกไม่เห็นอูสอนวิธีการ remove background เลยอะเอ่ออูเคยสอนแล้วนะคะ อยู่ในช่องนี่แหละ ชื่อคลิปว่า remove background อูจะขึ้นการ์ดเอาไว้ให้นะคะ ใครอยากจะเข้าไปดูก็เข้าไปดูการ remove background ก่อน อูแนะนำให้ใช้แอป CapCut นะคะ เพราะว่าแอป CapCut เนี่ยมันสามารถ remove background ที่อยู่ในคลิปวิดีโอได้ ส่วน Eraser เนี่ยมันจะ remove ได้เฉพาะที่เป็น photo นะคะ เลือก create new นะคะ เลือก สิบหกต่อเก้า แนวนอนนะคะ จากนั้นอูจะไปเลือกรูปกับคลิปนะคะ มาสอนให้เห็นกระบวนการวิธีการทำเท่านั้นนะคะ แต่ว่ารูปกับคลิปอ่ะมันอาจจะไม่ได้ไปทางเดียวกันนะคะ อูออกตัวไว้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วอูก็จะเลือกที่ photo นะคะ เลือกรูปนี้แล้วกันนะคะ จากนั้นเราก็จะไปเลือกเอาคลิปวิดีโอที่เรา remove background ออกไปเรียบร้อยแล้ว ที่มันกลายเป็น green screen เรียบร้อยแล้วนะคะ เลือกที่ layer แล้วก็เลือกคลิปวิดีโอนะคะ ที่เราไป remove เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราลากให้มันเสมอกับคลิปเราไอคลิปเนี่ยมันค่อนข้างจะยาวเห็นไหมคะ มันมีลายน้ำอยู่ด้วย อุ๊ยขออนุญาตตัดออกไปเลยนะคะ จากนั้นเราก็ไปเลือก เราก็ไปเลือกตรงคลิกที่คลิปก่อน เลือกตรงมิกเซอร์ตรงนี้นะคะ เราจะทำให้เสียงมันดังที่เรา แล้วไปหรี่เอาทีหลัง อุ๊สอนเสมอว่าให้เสียงมันดังที่เรานะคะ แล้วค่อยไปหรี่เอานะคะ จากนั้นก็คลิกที่คลิปอีกทีนึง เราจะไปทำให้ green screen มันหายไปโดยเลือกที่ chroma key แล้วก็เลือกปุ่มเปิดตรงนี้นะคะ จริงๆน่ะเขาจะปรับให้เราเรียบร้อยแล้ว แต่มันจะมีเงาเงาอยู่บริเวณผมของน้องพิงค์ เห็นไหมคะ เราก็ปรับให้สีเขียวมันเงาเงามันหายไปได้ แต่อย่าปรับเยอะนะคะ มันจะทำให้ความคมชัดหายไปนะคะอ่ะ คราวนี้ลองมาฟังดูนะคะ
ฮัลโหลพิงเองนะคะ วันนี้เรามาทำแบบว่าแบ๊วๆแบบนี้ดี
อ่ะ เห็นข้อเสียแล้ว เห็นไหมคะ เห็นมีใครเห็นไหมเนี่ย คือที่มันเป็นแวบๆอย่างเงี้ยเพราะว่าอะไร เรามีวิธีการแก้ไข เวลาเราทำอ่ะ เราอย่าขยับหน้าเร็วนะคะ พอเวลาเราตอนเราถ่ายอ่ะเราอัดอ่ะ ถ้าเราขยับหน้าเร็วอ่ะ ตรงเนี้ยมันพลิ้วแน่นอนนะคะ มันจะเห็น green screen ด้านหลัง เราขยับหน้าช้าๆ อันเนี้ยอู้ตั้งใจให้ขยับหน้าเร็วเพื่อที่จะให้เห็นข้อเสียของมันนะคะ
วันนี้เรามาทำแบบว่าแบ๊วๆแบบนี้ดีกว่านะคะ อยากเดิมๆทำมาเบื่อแล้วเรามาแบบแบ๊วๆแบบนี้มากนะคะ ไม่รอช้า ไปดูดีกว่าค่ะนะคะ ไปดูนะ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 
ค่ะ อันนี้ก็เสร็จแล้ว นี่เสร็จกระบวนการเรียบร้อยแล้วนะคะ จริงๆน่ะมันมีมันค่อนข้างจำเป็นนะ โดยเฉพาะวิชาชีพครู ใครหลายคนที่จะประเมินวิทยาฐานะนะคะ โดยที่ใช้ วอ พี เอ อะ ตอนนี้เราต้องถ่ายคลิปแล้วใช่ไหม ถามว่าตอนเราอัดคลิปอะเราไม่สามารถตกแต่งอะไรได้หรอก แต่หมายถึงในตัวสื่อการสอนที่เราจะใช้สอนเด็กตอนอัดคลิปอะไอ้พวกนี้มันเป็นสื่อเทคโนโลยีนะ เราสามารถเอาไปบวกหรือก็ไปผนวกอยู่ในนั้นได้ว่าเออ สื่อของเรามันน่าสนใจนะนะคะ ตรงเนี้ยมันจำเป็นสำหรับคุณครูและก็อาชีพอื่นนะคะ ไม่ว่าจะอาชีพอะไรก็ช่าง อู้ว่ามันเอาไปสามารถประยุกต์ใช้และปรับใช้ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะคะ อู้ว่าน่าจะเร็วกว่าทุกๆคลิปหรือเปล่าไม่แน่ใจ เดี๋ยวตอนท้ายเนี่ยน้องพิงค์เขาจะมาฝากอะไรสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ อย่าลืมนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้อูด้วย เผื่อจะมีคลิปต่อๆไปอีก สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะก่อนจะจากกันไป อย่าลืมนะคะ ชอบใจคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์ให้อูด้วยที่สำคัญกด subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้มีคลิปต่อไปอีก คลิปต่อไปจะเป็นอะไรอย่าลืมติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ตาหวานตาหวานตาหวานนะคะ